สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ร้อยเรื่องของพริกใหญ่ วันนี้พริกใหญ่มาทำบุญที่วัดกับอาจุมม่าจุ๋มครับ ดูสิครับ อาจุมม่าจัดถุงสังฆทานเองกับมือเลยนะครับ
ใช่จ้ะพริกใหญ่ คราวนี้อาจุมมาเฮ็ดเอง เลือกเอง บ่เอาชุดสำเร็จแบบเดิมแล้ว
ว้าว แล้วใส่อะไรบ้างครับ
มีน้ำพริกปลาร้าเด็ดเผ็ดโลกแตก ของโปรดอาจุมมาเลยนะ แล้วก็ผ้าเช็ดหน้า รองเท้าเด็ก แล้วก็นี่สบู่ ยี่ห้อนี้ดีหลาย นำเข้าจากยุโรป ลดราคาเยอะมาก หมดอายุสิ้นเดือนนี้
อาจุมม่าครับ ให้ด้วยใจยังไม่พอ ของที่ให้ต้องใช้ได้จริงด้วยนะครับ หลายคนเข้าใจว่าแค่เอาของใส่ถังแล้วถวายก็คือได้บุญ แต่ว่าของที่เราใส่พระใช้ไม่ได้ มันก็อาจไม่ก่อเกิดประโยชน์เลยครับ ก่อนอื่นเราต้องรู้ก่อนว่าสังฆทานคืออะไร สังฆทานมาจากคำว่าสังฆะที่แปลว่าหมู่สงฆ์กับคำว่าทานที่แปลว่าการให้ รวมกันคือการให้แก่หมู่สงฆ์โดยไม่เจาะจงพระรูปใดรูปหนึ่ง ถือว่าได้บุญมาก เพราะเป็นการให้แบบไม่เลือก เหมือนเราให้ด้วยใจนะล้วนเลยครับ ของที่เหมาะจะใส่ในสังฆทานต้องใช้ได้จริง เช่น ยาสามัญ เช่น ยาดม ยาหม่อง ยาแก้ไข้ ของใช้จำเป็น เช่น แปรงสีฟัน ยาสีฟัน สบู่ ผ้าเช็ดตัว อาหารแห้ง เช่น บะหมี่ ข้าวสาร น้ำปลา ของใช้พระ เช่น ไฟฉาย ผงซักฟอก น้ำยาล้างจาน ทิชชู่ หรือถวายปัจจัยเพื่อให้วัดนำไปใช้จัดการได้ตามความจำเป็นครับ ของบางอย่างแม้ตั้งใจดี ถ้าพระใช้ไม่ได้ ก็อาจกลายเป็นภาระแทนที่จะเป็นบุญนะครับ
โธ่ อาจุมมาคิดว่าเอาอิหยังก็ได้ แค่ซื้อของแล้วถวาย ขอแค่เฮาตั้งใจ ก็คือบุญแล้ว เพราะเคยเห็นเพื่อนเคยใส่น้ำพริกปลาร้าเผ็ดไฟลุก ผ้าอนามัยแบบมีปีก เสื้อยืดลายเสือดาว ยาแผนโบราณที่บ่มีฉลาก เพื่อนบอกว่าเฮาใส่อิหยังแบบไหนก็ถวายสังฆทานแบบนั้น เป็นความตั้งใจให้เหมือนดูแลตนเอง
ถ้าให้แบบนี้พระท่านอาจรับด้วยใจ แต่ต้องส่งต่อด้วยมือสั่นเลยครับ ตั้งใจดีสุดยอดแล้วครับอาจุมม่า แต่ถ้าเราตั้งใจดีบวกเข้าใจด้วย นั่นแหละคือบุญสมบูรณ์ครับ
แล้วอันที่เห็นวางพานสวยๆ จัดงามๆ เขาเอิ้นว่าอะหยัง
อันนั้นเขาเรียกว่าเครื่องไทยธรรม เครื่องไทยธรรมคือของที่ใช้ถวายพระในงานพิธีต่างๆ เช่น งานบวช งานบุญ งานต้อนรับพระอาจารย์ ของในเครื่องไทยธรรมจะจัดเป็นชุด วางบนพาน ห่อด้วยผ้าขาวหรือผ้าสีสุภาพ ของที่ใส่มักเป็น ผ้าไตร จีวร พัดเทศน์ ธูปเทียน หนังสือธรรมะ ของที่ดูเป็นทางการ ไม่ใช่ของใช้ทั่วไปครับ ไม่ใช่แค่ชื่อต่างกัน แต่จุดประสงค์และวิธีใช้ต่างกันด้วยครับ กราบนมัสการขอรับ
เจริญพรโยมพริกใหญ่ ของถวายใด ถ้ามาจากความเข้าใจและความเมตตา แม้เล็กน้อย ก็เป็นบุญอันประเสริฐ
สาธุขอรับ พระอาจารย์มหาวิวัฒน์
เจริญพร
สรุปอีกทีนะครับ ถ้าทำบุญทั่วไปใส่สังฆทานให้เน้นของจำเป็นใช้ได้จริง ถวายในงานพิธี ใช้เครื่องไทยธรรม จัดแบบสวยงามเป็นทางการ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดไม่ใช่ราคา ไม่ใช่ปริมาณ แต่คือความตั้งใจ บวกความรู้ที่ถูกต้องครับ
คราวหน้าอาจุ๋มมาสิบ่ใส่น้ำพริกปลาร้าเผ็ดโลกแตกแน่นอนเลย
พริกใหญ่ขอลาไปก่อนนะ ถ้าอยากฟังเรื่องเล่าแบบนี้อีก อย่าลืมกดติดตามแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บายบาย